เช็คให้เราว่าเวลาชาร์จไฟ ไฟมันเกินหรือเปล่านะครับ บางที สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้ผมจะพาไปดูรถสามล้อมีปัญหาแบตเตอรี่มันบวมนะครับ แล้วเราจะแก้ยังไง จะมันจะหาย มันจะหายนะครับ แต่จริงๆเราต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันมีวิธีแก้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีให้นะครับ
นี่คันนี้นะครับที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องที่บอกว่าแบตบวมนะครับ ลูกค้าเอามาให้ซ่อมนะครับ แล้วผมก็ไปลองเปิดสวิตช์ดูแล้วทีนี้เอเปิดสวิตช์ดูไอไอเกแบตเตอรี่มันก็ขึ้นเต็มนะครับ แต่ว่าเวลาบิดคันเร่งเนี่ยมันไม่วิ่งนะครับทำไงมันก็ไม่วิ่ง ผมก็เลยลองเอาแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ใส่เข้าไปดูแล้วก็มันก็ใช้ได้เลย แล้วก็ตอนถอดก็เห็นแบตเตอรี่มันอ้วนๆบวมๆขึ้นมาด้วยนะครับ บวมเฉยๆยังไม่พอนะครับ มันยังละลายติดกันด้วยทั้งสี่ลูกเลยนะครับ ในรถคันนี้มันจะมีแบตเตอรี่สี่ลูกนะครับ ลูกละยี่สิบแอมป์นะครับ บางรุ่นก็มีสามลูกนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ
อันนี้อันนี้คือแบตเตอรี่ที่ผมเปลี่ยนออกนะครับ เห็นไหมครับ มันมันจะมีความโค้งความนูนแล้วเนี่ยมันบวมขึ้นมาจนอันเนี้ยบริเวณเนี่ยแตกร้าวขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ข้างๆนี้ก็อ้วนนูนมันนูนขึ้นมามันไม่มันไม่เรียบนะครับเดี๋ยวดูด้านนี้จะเห็นชัดนะครับ เห็นไหมครับ ปกติมันจะเรียบนะครับ อันนี้มันบวม บวมถึงมันมีไฟมันก็ไม่มีแรงนะครับ รถมันเร่งไม่ไป นี่ ถ้าถ้ามันไม่บวมมันก็จะเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ เนี่ย มันจะไม่ไม่มีการเว้าการนูนการโค้งนะครับ อันนี้คือของใหม่นะครับ อันนี้ของเปลี่ยนออก นี่ลองเทียบกันดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อันเนี้ยมันจะนูน มันจะบวม อันนี้เขาเรียกว่าแบตบวมนะครับ เราก็ไปเปลี่ยน ไปหาซื้อตามเน็ตตามอะไรลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ แบต รถสามล้อไฟฟ้านะครับ มัน กี่โวลต์กี่แอมป์เราก็ดูนี่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย ยี่สิบอันนี้ที่มันเขียนว่ายี่สิบก็คือยี่สิบแอมป์นะครับ เนี่ยเราดูตรงเนี้ยนะครับยี่สิบแอมป์ เป็นของสามล้อนะครับ ถ้าเป็นของจักรยานก็ อีกแบบหนึ่งนะครับ ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ ถ้าแบตมันบวม เราจะต้องเอาตัวเนี้ย ตัวที่ชาร์จเนี่ยนะครับ ตัวที่ชาร์จเนี่ย ไปให้ช่างซ่อมโทรทัศน์นะครับ ช่างซ่อมโทรทัศน์ร้านไหนก็ได้ที่เขารับ เช็คให้เราว่าเวลาชาร์จไฟ ไฟมันเกินหรือเปล่านะครับ บางทีมันเรียงกระแสเกินนะครับ ตัวเนี้ย แล้วมันจะทำให้แบตเราบวมนะครับ เพราะผมเคยเจอแล้ว แล้วก็เอาไปแก้แล้วนะครับ ถ้าบ้านท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ร้านซ่อมโทรทัศน์วิทยุอะไรประมาณเนี้ย ก็ลองเอาตัวเนี้ยไปให้เขาเช็คดูนะครับ ว่ามันเรียงกระแส พอดีหรือว่ามันเรียงกระแสเกินนะครับ ถ้าเรียงกระแสเกินก็ให้เขาปรับ ให้เขาปรับให้มันเรียงกระแสให้ให้พอดีนะครับ แล้วแบตท่านจะไม่บวมนะครับ แล้วเวลาเปลี่ยนแบตเสร็จเนี่ยไฟชาร์จมันจะขึ้นสีแดง ให้มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อนแล้วค่อยเอารถไปใช้งานนะครับ เนี่ยเป็นนั้นว่าดูกันไปแล้วนะครับ เรียบร้อยไปแล้วว่า แบตเตอรี่บวมเป็นยังไงนะครับ แล้วแก้ปัญหามันทำไมถึงบวม สาเหตุนะครับ ก็ลองไปเช็คตามที่ผมแนะนำให้นะครับ ถ้าเห็นว่าดีก็กดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านนะครับ มันจะได้เขาจะได้มีได้ประโยชน์ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ความรู้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับ เพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ